สายสืบสายอาหาร
ค่ะสวัสดีท่านผู้ชม สายสืบสายอาหารออกมาอีกแล้วค่ะมื้อนี้ มาให้ทุเรียนลูกลูกเขยลูกสาวนะคะ วันนี้เพิ่นก็ตัดกันหลายอยู่ดอกนี่คือเฮาเห็นนี่ล่ะเต็มตะกร้าแต่ยังแซวอยู่ พี่น้องท่านผู้ชมก็เห็นล่ะเห็นรายการของยาย ก็อย่าลืมมาเด้อมาชิมทุเรียนแซ่บๆเด้อ อ่า ไล่ไล่เบิกบานเด้อจ้ะเด้อยายเฒ่าๆแก่ๆนี่ล่ะปีนี้ดาบนั่นบ่อยู่กับแม่นยายยายสมคิดนี่ล่ะเป็นผู้แทนทุกปีเราก็จะมาเอาไปขายซอยน้องปีนี้บ่มีเหล้าแล้วก็ ขอให้พี่น้องเข้ามา มาในสวนมาชิมให้แน่ จะจะสิถิ่มกันเด้ผู้อยู่ไกลอยู่ไกลก็ได้จังไดก็มาอุดหนุนกันแน่เด้อค่ะเด้อ อ้าวยายก็บ่เบาหลายได้เบาเท่านี้เล่นหน่อยๆ
วันนี้ท้ายท้ายทุเรียนแนวนอนจ้ะ
ถ้าแนวนอนมันจะ
ใช่ย่าย
ให้เฮ็ดยูทูบเด้อเบิ่งให้แม่สายสืบสายอาหาร พอดียายกลับมาจาก จากสวนทุเรียนลูกสาวแล้ว ก็เลยอยู่ที่หลักมาเลี้ยง มาเลี้ยงม่วนนี่บัดนี้ ผลงานของที่นั่นก็ดี นี่ละเลี้ยงเพิ่นได้นี่ นี่ละทำหน้าแรงมา งานของผู้เฒ่าเฮา เอาจังสิละค่ะท่านผู้ชมเอ้ย อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้กำลังใจคนเฒ่าในเด้อคนแก่ในเด้อค่ะ บัดนี้กาจะมาให้ปลาอีกเพราะว่า เลี้ยงปลา เลี้ยงไก่เลี้ยงหมู นี่ละ ชุดหนึ่งนั่นชุดก้อนเนี่ยมันมันเบิดแล้วขายเบิดแล้ววันนี้ชุดนี้ออกมาใหม่ นี่ชุดนี้ออกมาใหม่ หลายโตเติบอยู่ดอก หลายบ่ละพี่น้องเอ้ย นี่สิล่ะคนออกมาแม่แพ้ลูกคน มานี่มานี่ ยังไงล่ะเมื่อตอนนี้ ข้างคุณอยู่กันนี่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  โอ้ นี่ถ้าคันเฮานั่งใกล้ๆมันสิใหญ่มากมันสิจับได้ คันบ่นั่งใกล้บ่ไปก็มาเลี้ยงลูกนี่อีกเอาเหนียว พูดพูดนี่กินบักธิดา ทุเรียนเพิ่นก็กิน ธิดาเพิ่นก็กินให้บ่คน ยังว่าเราแบบว่าเรากับซ้ำคนผู้หนึงเมียมันนี่เมีย แซ่บบอกละหึ แซ่บบ่ สิกินหน่วยหนึงเด้อแม่ได้มาหาหน่วยหนึงหาหน่วยตัวกิโลแบ่งกันกินเอาละเท่านี้ละเดี๋ยวค่อยกินข้าวต่อ อ้าวสวัสดีค่ะท่านผู้ชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เด้อกดติดตามในเด้อค่ะเด้อ